สับขาหลอกครับ Alvin หลอกจังหวะนี้ไปสองคนเลยครับแล้วได้ยิงฉลับบอลโอ้โหไปตกบนหลังคาครับ พาบอลทะลุขึ้นมาเองเห็นเพื่อนแล้วหยอดมาให้กับ Alvin Fortes เอาบอลลงจังหวะนี้ยังเกี่ยวไปเอาตัวรอดมาได้ครับสุดเส้นหลังแล้วพาเข้ามาในกรอบเขตโทษ ไหลมาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหความสามารถเฉพาะตัวยอดเยี่ยมจริงๆครับ Alvin Fortes ครับแล้วสุดท้ายเป็นเดนเลครับจบสกอร์ไป
ยกมาทางขวานะครับแล้วดูจังหวะแต่งบอลแรกดีมากครับแต่งหลบมาอีกทีนึงครับมีสาครได้แล้วดู แตะมาหายเลยครับยัดเข้ามาลอดขาทางฟิลิปเป้ด้วยครับแล้วก็ได้แท็บ โล่งๆเลยครับแดเล
โอ้จังหวะนี้นี่เอาเครดิตไปสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Alvin Fortes ลีออนเจมส์จับลั่นไปหน่อยอาครับราชบุรีตัดได้จักรพันธ์มองหาเพื่อนแล้วแทงไหลมาลูกนี้ฟอร์เตสยิงสวนแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งแอสซิสต์กับหนึ่งประตูครับดูครับฟอร์เตสยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับสวนตัวกิติคุณเข้าไป น้ำหนักพอดีเป๊ะเลยครับลูกใส่พานมาให้ของจักรพันธ์แก้วพรหม โอ้โหไปพลาดเองครับหนองบัวพิชยะ แล้วโดนลงโทษเลยครับความเฉียบขาดแล้วก็เด็ดขาดนี่ จักรพันธ์ก็ยกมือให้สัญ